รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกาหลีใต้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ เมื่อประธานาธิบดียุนซอกยอน ออกมาประกาศกฎอัยการศึกกลางดึกของคืนวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความตื่นตกใจของประชาชนไม่นึกจริงๆค่ะว่าจะมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกในเกาหลีใต้ ถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ไปทั่วประเทศ ตัวประธานาธิบดีให้เหตุผลในการใช้กฎอัยการศึกครั้งนี้บอกว่าณตอนนี้ประเทศของเราอยู่ในสถานะที่ไม่มั่นคง อ่อนแอใกล้จะล่มสลาย เพราะฝ่ายค้านนั่นแหละที่ไปสนับสนุนดูเหมือนไปเห็นอกเห็นใจฝั่งเกาหลีเหนือ แล้วก็ดูอ่อนแอ มีสิทธิ์ที่จะล้มล้างระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเสรีนิยมของเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการปกป้องประเทศจากพวกกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งหลาย ที่สุดประธานาธิบดีก็ประกาศใช้กฎอัยการศึกค่ะ แล้วก็ใช้อำนาจนั้นในการควบคุมกิจการทุกอย่าง ควบคุมทุกการดำเนินการ ทหารออกมารถถังออกมาควบคุมสื่อในแทบจะทันที ปรากฏประชาชนเขาไม่เชื่อนะคะ สิ่งที่เหตุผลต่างๆที่ประธานาธิบดีออกมาอธิบาย เขาบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยคุณมีแรงจูงใจทางการเมืองใช่ไหม พูดง่ายๆก็คือที่ออกมาแถลงเนี่ยเหตุผลทั้งหมดที่พูดมามันเป็นข้ออ้างชัดๆค่ะ ดังนั้นไม่กี่ชั่วโมงหลังการประกาศ สภาพของเกาหลีใต้กรุงโซลนี่เต็มไปด้วยผู้คนที่ออกมาชุมนุมประท้วง แล้วก็ออกมาเต็มท้องถนนไปหมดเลยนะคะ การประกาศกฎอัยการศึกในเกาหลีใต้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย กฎอัยการศึกถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะเอาไว้ปราบปรามผู้ที่เห็นต่างหรือว่าฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล ครั้งสุดท้ายที่มีการประกาศใช้ก็คือเมื่อปี 1979 50 ปีที่แล้วอ่ะ ครึ่งศตวรรษมาแล้วอะค่ะ ยุคนั้นเป็นยุคของประธานาธิบดีชอนดูวานค่ะ เป็นผู้นำเผด็จการทางทหาร ประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็นำอำนาจเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการปราบผู้เห็นต่าง ปราบประชาชน ปราบนักศึกษาจนกระทั่งนำมาสู่เหตุการณ์สังหารหมู่กวางจู มีผู้เสียชีวิตไปนับ 200 คน เหตุการณ์นั้นถือเป็นแผลในใจของชาวเกาหลีใต้เลยนะคะ พอมาถึงวันนี้ทุกคนที่นั่นบอกเลยว่ายอมไม่ได้จริงๆ ที่ผ่านมาอาจจะเคยคิดว่าประชาธิปไตยมันเป็นของตาย ยังไงมันก็อยู่กับเรา แต่ปรากฏมาวันนี้พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ มีผู้หญิงคนนึงค่ะ เขาไปขวางทหารเอาไว้เลย แล้วก็ถึงขั้นเอามือไปคว้ากระบอกปืนเอาไว้เลยนะคะ นักข่าวไปสัมภาษณ์ เธอบอกเธอไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ คิดแค่ว่ากลัวว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีเกาหลีใต้อีกแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเธอจะทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางการประกาศใช้กฎอัยการศึกดังกล่าว ที่สุดแล้วสมาชิกสภานิติบัญญัติค่ะ ก็เข้าไปแก้ไขใช้กลไกในสภาในการแก้ไข กว่าจะเข้าสภาไปได้เนี่ยลุ้นระทึกเลยนะคะ เพราะว่ามีบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องปีนกำแพง ปีนประตูรั้วสภาเข้าไป เพื่อที่จะเข้าไปโหวตยกเลิกคำสั่งของประธานาธิบดียุนซอกยอนที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกโหวตสำเร็จจริงๆค่ะ 190 เสียงก็เป็นอันว่ายกเลิก กฎอัยการศึกที่ประกาศไป รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ในเวลาต่อมาประกาศลาออกจากตำแหน่งขอโทษประชาชนเลย แล้วก็บอกว่าขอยอมรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่สุดเขาก็ถูกจับกุมในข้อหากบฏนะคะ แล้วระหว่างที่ถูกคุมขังไม่น่าเชื่อค่ะ เขาตัดสินใจพยายามจะปลิดชีพตัวเอง เอาเสื้อวิ่งมาผูกกับกางเกงชั้นใน แล้วก็ผูกเอาไว้ในห้องน้ำ เจ้าหน้าที่ไปเห็นเข้าจริงๆ ก็เลยช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน จุดมุ่งหมายต่อไปของประชาชนก็คือการถอดถอนประธานาธิบดีออกจากตำแหน่งค่ะ ขั้นตอนในสภาเนี่ยก็ต้องเป็นการเสนอยติเพื่อถอดถอนประธานาธิบดี ถือว่าใช้อำนาจโดยไม่ชอบ จะถอดถอนได้สำเร็จต้องใช้เสียง 2 ใน 3 จากทั้งหมด 300 ต้องใช้ 200 เสียงให้ได้ค่ะ ถ้าสภาเห็นชอบประธานาธิบดีจะถูกระงับอำนาจในทันที นายกรัฐมนตรีก็จะขึ้นรักษาการ มาถึงวันที่ลงมติใช้เวลา 6 ชั่วโมงเต็มๆค่ะ ตั้งแต่กลางดึกมาจนถึงรุ่งเช้า ที่สุดโหวตถอดถอนไม่สำเร็จนะคะ จากที่ต้องได้ 200 ได้มาแค่ 195 เสียง ขาดไปอีก 5 เสียงเท่านั้น เพราะว่าฝั่งของรัฐบาลเนี่ย walk out ไม่ยอมโหวตถอดถอน นั่นแปลว่ายุนซอกยอนยังอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดี นี่มันคือเรื่องจริงนะคะ แต่ฟังแล้วมันเหมือนซีรีส์เกาหลีนะ ถ้าใครเคยดูอะ Worldwide แผนพลิกอำนาจ ห้ำหั่นกันเฉือนกันแม้กระทั่งตำแหน่งของประธานาธิบดีแล้วก็นายกรัฐมนตรี แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันยิ่งกว่าในซีรีส์สิค่ะ จริงๆ แล้วก่อนจะถึงวันถอดถอนเนี่ยตัวประธานาธิบดียุนซอกยอนก็ออกแถลงการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกมาขอโทษประชาชน แล้วก็บอกว่าการประกาศกฎอัยการศึกในวันนั้น เป็นการตัดสินใจของตัวเองเพียงผู้เดียว ให้คำมั่นกับประชาชนว่าจะไม่มีการประกาศกฎอัยการศึกซ้ำสองอีก แต่ประชาชนไม่เชื่อแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังคงออกมาชุมนุม ออกมาแสดงพลังต่อต้าน ออกมาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีลาออกให้ได้ การชุมนุมของประชาชนชาวเกาหลีใต้เนี่ยจะแปลกตาสักหน่อยนะคะ เขาไม่ใช่ความรุนแรง ไม่มีการลุกฮือรุนแรงอะไร แต่จะมีการแสดงคอนเสิร์ต มีการแสดงดนตรี มีการเปิดไฟจากมือถือโบกไปมา เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นอย่างสงบแต่ทรงพลัง เป็นการแสดงออกว่านี่คือเสียงที่แท้จริงจากหัวใจของประชาชน เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่แท้จริง ล่าสุดตอนนี้กระทรวงยุติธรรมได้ออกคำสั่งห้ามประธานาธิบดียุนซอกยอนเดินทางออกนอกประเทศแล้วนะคะ ในขณะที่พรรครัฐบาลเองก็เปลี่ยนท่าทีแล้ว เพิ่งจะออกมาประกาศสนับสนุนมติในการถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอนออกจากตำแหน่ง ส่วนฝ่ายค้านเตรียมจะยื่นยติถอดถอนวันที่ 14 ธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนะคะว่าที่สุดแล้วยุนซอกยอนจะยังอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีได้หรือไม่ นี่คือวิกฤตความเป็นผู้นำเป็นโจทย์อันท้าทายของชาวเกาหลีใต้ในการปกป้องประชาธิปไตยของพวกเขาค่ะ